สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาดูรถไถนาครับ รถคาดนา ปกติจะเห็น รถเกี่ยวนะครับ ที่มาจากต่างจังหวัด ปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับ รถเกี่ยว สมัยก่อนมาจากต่างจังหวัด สมัยนี้ก็ยังมีอยู่ครับ มาจากต่างจังหวัด แต่นี่ครับ รถคาดนาครับ มาจากต่างจังหวัด น่าจะ มาจากภาคกลางนะครับ ประมาณนี้ เพราะรถ เขาน่าจะดังแถวภาคกลางครับ รถรถแบบนี้ คือใช้รถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้าตีก่อนรอบแรก แล้วก็ ใช้รถไถเล็กนะครับ เนี่ยคาดย่ำรอบสอง คือเห็นเคยเห็นในคลิปนะครับ ในคลิปของช่องดังๆเขาก็ถ่ายกัน แต่วันนี้มาแถวบ้านนะครับ น่าจะมาจาก พัทยาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เออ น่าจะเพิ่ง เคยมาปีสองปีนะมั้งครับเนี่ย เพราะว่า ส่วนใหญ่จะใช้รถ แทรกเตอร์คูโบต้าคาดกันเลย เดี๋ยวนี้แต่ทุกวันนี้นามันหลวมครับ ต้องต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแนว เนี่ย ราคาก็ ไร่ละสามร้อยห้าสิบพร้อมชักล่องนะครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะไร่ละสามร้อยห้าสิบบาท พร้อมชักล่องน้ำ อันนี้เป็นรถย่ำนะครับ อันนู้นเป็นรถน่าจะเป็นรถลูบหมายความว่าลูบ รอยเออ รอยย่ำอีกทีหนึ่งให้มันเรียบครับ รถปาดเหมือนกันนะ แล้วก็ปรับ ไอ้ตัวนู้นจะเป็นคันปรับครับ ปรับให้มัน เข้ากันนะให้นามัน เปิดน้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ย คันนี้จะเป็นรถย่ำนะครับเนี่ย คันขวามือมันเป็นรถย่ำ ดู เขาตีรอบแรกนะครับใช้คูโบต้าตีรอบแรกรถไถ แทรกเตอร์รอบสองย่ำเนี่ยเป็นเลนอย่างเงี้ยครับเนี่ยเลนอะไรเงี้ย น่าสนใจครับน่าสนใจ สามร้อยห้าสิบบาทไม่แพงครับ ถือว่าไม่แพง นี่เครื่องน่าจะ เห็นเห็นเคยใช้กันน่าจะเป็นนกกับเครื่องไทยครับ นกฟ้า เครื่องนกฟ้า นี่ยันมาครับ ยันมาแต่งสปริง นั่นคูโบต้า แซด อาร์ หรือเปล่า สักทีครับ สวย ส่วนใหญ่ก็ สิบห้าแรงครับ ประประมาณสิบห้าแรง เพราะว่ารถใช้กำลังเยอะทั้งคนนั่งด้วยแล้วก็ ไอ้ลูกทุบด้วย ใหญ่สิบห้าแรง แต่สิบเอ็ดแรงก็น่าจะไหวนะครับดูดูอาการแล้ว แต่สิบห้าแรงแรงมันเหลือกว่า ดูเขา ลูบแค่รอบเดียวนะครับเนี่ยเรียบไปเลยครับ เรียบมากเลยดู ดูดูครับเรียบมาก โอ้โห เสียงสนั่นทุ่งครับ มาครับ มีนกฟ้านะครับนกฟ้าโอ้แรงจัง ห้าแรง โอ้ นกฟ้าแรงดีเหมือนกันครับเครื่องไทยนะครับนี่เครื่องไทย เนี่ยรถรถที่ที่เขาลูบ เลนอีกทีหนึ่งเนี่ย เรียบเลยครับดูดูแค่รอบเดียวครับเรียบหมดเลย มาเป็นทีมครับทีมนี้มีสี่คัน ดูเรียบเลย ย่ำเสร็จ แล้วก็ลูบตามไปเลยครับ รถย่ำ จะมีทีมย่ำสองนะแล้วก็ทีมไอ้ลากอีกสองครับ เลนนี้ ก็ จะ ไม่แน่ใจว่ามานานหรือยังรถแบบนี้เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยใช้นะครับ มันเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไถแล้วก็คาดแล้วก็ถึงทำแบบนี้นะครับแต่แต่แต่พอคูโบต้ามานะมันมันหายไปเลยครับรถแบบนี้แถวพื้นที่แถวนี้ครับ เขตโคราชนะครับมันหายไปเลย แต่ก็ดังเหมือนเหมือนดังอยู่ภาคกลางครับรถแบบเนี้ย รถคูโบต้านั่งไอ้เดินตามเนี่ย พอเสร็จแล้วเขาก็ก็กลับมาใช้ใหม่ครับเหมือนนามันหลวมครับ ถ้าใช้คูโบต้ามันมันไม่ไหว โอ้เสียงเพราะ โอ้ ใช้คูโบต้านั่งขับครับรถแทรกเตอร์มันไม่ไหวครับมันหล่ม แบบนี้มันมันไม่หล่มครับ ดูครับเรียบเลย จริงๆแบบนี้หว่านได้เลยนะครับแบบนี้ชักร่องหว่านได้เลย ดูว่าเขาจะจะเรียบแค่ไหน ดูนะ ย่ำน่าจะอีกรอบหนึ่งแถวนี้น่าอีกรอบ สักที แรง แรงเหลือครับ ห้าห้า รถลากนี่น่าจะลากเชือกน่าจะ สามเมตรหรือเปล่าไม้นะประมาณนั้นนะครับ สามเมตร ได้ ยันมากแรงดีจริงครับเสียงเพราะมาก ดูครับ เสียงเพราะมากครับยันมา อ่านี่เสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือลากอย่างเดียวครับ ดูมันจะเรียบแค่ไหนครับ ทีมนี้มีสี่คนนะครับสี่คน สี่คัน ย่ำก็ย่ำ คล้ายๆรถไถนานี่นะครับรถนั่งขับ คูโบต้า แทรกเตอร์แต่ว่าแบบนี้มันจะ ไม่ค่อยหลมครับถ้าเราเอาแบบนี้มาทำมันไม่ค่อยหลม ส่วนใหญ่นะครับที่ที่เขาบอกกัน ถ้าคูโบต้ามันจะจมมันจะตัวมันหนัก มันจะพาจมแล้วก็นี่มันเรียบดีด้วยแล้วก็น้ำมัน คูโบต้ามันบางคันก็ย่ำไม่ค่อยเป็นเลนเท่าไหร่ เขาก็เลยชอบแบบนี้มากกว่า แต่แล้วแต่สะดวกครับคูโบต้าก็ไอ แทรกเตอร์ก็ใช้ดีครับ อย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่แบบนี้ราคาน่าจะสูงกว่าหน่อยนึงครับไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ โครงตานกครับ เครื่องยันมาโครงตานก โครงโครงสวยอยู่นะครับโครงสวยอยู่โครงตานก ฮิตอยู่ครับโครงตอนนี้เห็นเขาขายในเพจน่าจะสามหมื่นกว่าบาทครับ ถือว่าใช้ดีเลยครับโครงตานก เรียบเลยครับ เรียบแล้ว อีกคันหนึ่งมานี่ก็ก็จะจบแล้วฝั่งนี้ ดูครับ สามเมตรได้ไปเนี่ย นี่ก็สี่เมตรครับดูแล้ว หนึ่งสองสามสี่เมตรครับ โอ้สี่เมตรบวกบวกได้นะเนี่ย ดูแล้วไม่ใช่สามเมตร สี่เมตร นี่แบบนี้หว่านได้แล้วครับแบบนี้ถือว่าหว่านได้แล้ว แต่ดูว่าเขาจะทำให้มันเนียนแค่ไหน สุดท้ายก็นี่ครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับที่ที่ทำนะครับประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงมันมาอีกรอบนึงจะแบบไหน ย่ำตามกันเลย แค่นี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับแค่นี้ถือว่าดีมาก ดีมากๆหวานได้ เปิดน้ำก็ง่ายด้วย ดูฝั่งนี้แป๊บหนึ่งครับ มันจะมายังไง ลูก เก็บเกือบหมดเลยครับเนี่ย ใช้เวลาไม่นานนะครับ สี่คัน ไล่ละสามร้อยห้าสิบหมายความว่ารวมกันหมดนะครับไม่ใช่ว่าคนละนะครับรวมกันหมด แล้วก็เดี๋ยวก็ไปแบ่งกันเองครับ จัดการเอง โอเคครับเดี๋ยวจบแค่นี้นะครับ